ในตัวของโสดาบันถ้าปัจจุบันชาติที่เขามี ชีวิตอยู่เขาแตะภูมิธรรมโสดาบันแล้ว แต่ในจังหวะที่จะทำกาละเนี่ย เข้าใจว่าสามารถที่จะขยับชั้นได้อีก อาจจะไปถึงอรหันต์ได้เลยช่วงที่ทำกาละถ้าเกิดเขาอยู่กับลมหายใจอยู่กับอุเบกขาดีๆเนี่ย จังหวะนั้นที่จะทำกาละ สามารถที่จะ ไหลจากโสดาบันไปเป็นสกิทาคามีอนาคามีจนบรรลุอรหันต์ก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้หมด ได้หมด ถ้าเห็นเกิดดับเนี่ยคือไปได้ตั้งแต่พระอรหันต์ นะไล่ลงไปเลยนะได้จนถึงพระอรหันต์นั่นแหละ นะ
เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิด รู้ลมหายใจไว้หรืออยู่กับอุเบกขาตามที่ พระพุทธเจ้าสอนก็สามารถที่จะกระโดดข้ามชั้นแล้วก็หลุดออกไปเป็นอรหันต์ได้เลยเข้านิพพานได้เลย
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
นั้นอยู่กับอารมณ์อันเดียวเนี่ยลมหายใจเนี่ยเราเห็นเกิดดับเนี่ยนี่คือมันสุดยอดละ เพราะถ้าขั้นต่ำก็นู่นนะ ขึ้นไปในสุทธาวาสนะใช่ไหม
หรือแม้แต่ยังไม่แตะโสดาบันก็ตามถ้า
อ่าฮะ
ได้ฟังคำพุทธเจ้าก่อนทำกาละแล้วก็อยู่กับลมหายใจ
อืม อ่าฮะ
รู้ลมหายใจไปเนี่ย
อืม
สามารถที่จะนิพพานจังหวะนั้นก็ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่
ครับ
สามารถได้ถึงการหลุดพ้นเลย
ขอบคุณครับ